ขนของเร็ว มวลน้ำทะลักแล้ว พุ่งซัดสะพานขาดท่วม ด้านอุตุเตือนวันนี้ฝนเริ่มมา 80% หนักสุดวันแรก 60 จังหวัดรับฝนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook และ TikTok ประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงฝน ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค และแนวโน้มฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาเดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของในขณะนี้ร่องมรสุมค่อยๆเลื่อนขยับลงมา จากที่ปกคลุมประเทศเมียนมา ประเทศลาวทางตอนบน เวียดนามทางตอนบน ก็จะค่อยๆขยับลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานนะครับในวันนี้ และหลังจากนั้นจะค่อยๆเลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนบนด้วย ดังนั้นในด้านของร่องมรสุมที่พาดลงมาผ่านประเทศไทยทางตอนบน บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน รวมถึงภาคกลางในขณะนี้ จะทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่เริ่มกระทบแล้วนะครับในด้านของร่องมรสุมที่ค่อยๆขยับเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ซึ่งแอดมินจะขอยกตัวอย่างแค่ในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ถ้าจะให้ไล่เลียงทั้งหมดคงไม่หมดนะครับ เพราะในด้านของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นในช่วง 1-2 วันมานี้เยอะซะเหลือเกินนะครับ ทั้งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ทั้งบริเวณพื้นที่ภาคอีสานได้รับผลกระทบไปตามๆกันซึ่งแอดมินจะพามาดูในด้านของพื้นที่จังหวัดเชียงราย ที่น้ำได้เริ่มวิกฤตแล้วนะครับ น้ำป่าซัดคอสะพานขาด สังเวยน้ำท่วม2ราย และอีก 20 ชีวิตติดอยู่ในมินิมาร์ท น้ำท่วมสูงเกือบ 2 เมตร พื้นที่การเกษตรจมบาดาล 1.5 หมื่นไร่ 21 สิงหาคมเมื่อวานนี้ ผู้สื่อข่าวรายงาน ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักและติดต่อกันนานหลายวัน ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายทำให้แม่น้ำหลายสายเพิ่มระดับขึ้นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะแม่น้ำอิง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลัก และมีต้นน้ำจากกวานพะเยา ไหลผ่านอำเภอเทิง และอำเภอขุนตาล ก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงในอำเภอเชียงของ โดยเช้าของเมื่อวานนี้ ระดับน้ำอิงบริเวณอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย เพิ่มสูงขึ้น จนท่วมพื้นที่การเกษตรนาข้าวกว่า 15,000 ไร่ รายงานข่าวแจ้งว่าน้ำที่ท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย พบผู้เสียชีวิตแล้ว2ราย โดยรายแรก จมน้ำที่หมู่บ้านปงน้อยหมู่ที่ 10 ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง เป็นชายอายุ 77 ปี เสียชีวิตขณะออกหาปลาบริเวณทุ่งนาที่ถูกน้ำท่วม รายที่2เป็นหญิงอายุ 39 ปี ชาวตำบลตับเต่าอำเภอเทิง สูญหายไปตั้งแต่เกิดน้ำหลากเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่พบร่างเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณพื้นที่ลำน้ำงาว พื้นที่หมู่บ้านทรายกาดหมู่ที่ 6 ตำบลตับเต่า ขณะเดียวกันเพจท้องถิ่นนิวส์ได้รายงานว่าเมื่อ 15 นาฬิกาของเมื่อวานนี้สะพานบ้านปางคาตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายถูกน้ำป่าพัดคอสะพานขาดไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้แล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วยังพบผู้ติดอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเอียนตำบลงาวอำเภอเทิง 20 คนน้ำสูง 1 เมตรถึง 1.5 เมตรขอความช่วยเหลือด่วนนะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้ 22 สิงหาคม 2567 ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ซึ่งฝนตกหนักถึงหนักมากจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้นเป็นวันแรกซึ่งฝนจะอยู่ที่ 80% และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนม ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณลพบุรีและสระบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราด ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 บริเวณจังหวัดเพชรบุรีชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลา ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 บริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลเดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับจะเริ่มจากเวลาประมาณ 12 นาฬิกา 22 สิงหาคม 2567 แม่จัน 13.2 มิลลิเมตร ท่าขี้เหล็ก 20.5 เชียงแสน 13.7 บ้านเกียงเหนือ 9.1 เชียงราย 8.4 เทศบาลเมืองน่าน 12.8 งาว 9.2 15 นาฬิกาเร็วเปลี่ยนปริมาณและการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้น บ้านคอกวัว 12.1 มิลลิเมตรบ้านหนองอีเลิง 11.7 บ้านหวังเพิ่ม 10.3 บ้านทุ่งพระ 9.6 ชุมแพ 7.4 กำแพงเพชร 7.1 ลานสัก 6.8 และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและทางตอนล่าง จากในด้านของร่องมรสุมที่ขยับลงมาพาดผ่านประเทศไทยทางตอนบนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้ปัจจัยของฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับจะเริ่มจาก 22 สิงหาคมจนถึง 26 สิงหาคมและหลังจากนั้น 27 สิงหาคมจนถึง 30 สิงหาคมปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะในช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคแล้วหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ